ชาวบ้านเดือดร้อนรับเหมาขุดดินปิดทางน้ำไหลท่วมนาปรัง 160 ไร่ ชาวบ้านในตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งมีพื้นที่ปลูกข้าวนาปรัง รอบหนองน้ำสาธารณะบึงบัวบาน 50 ครัวเรือน ได้รับความเดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วมข้าวนาปรังจำนวน 160 ไร่ สูง 60 เซนติเมตร ไม่สามารถเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังที่กำลังเหลืองแก่ได้อายุเก็บเกี่ยว ระบุสาเหตุจากการที่ผู้รับเหมาขุดลอกบึงนำโคลนถมเข้ามาทำปิดถนนทางน้ำธรรมชาติ เรียกร้องให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งแก้ไขด่วน ในวันนี้ที่บริเวณท้ายหนองน้ำสาธารณะบึงบัวบานเขตติดต่อกับบ้านเหล่า บ้านเว่อตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นายสมยศ ยนต์ชัย ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีบัวบาน พร้อมด้วยนายไพบูลย์ ตาลประเสริฐ รองนายกเทศมนตรีบัวบานและคณะลงพื้นที่ตรวจสอบรางระบายน้ำและพื้นที่ปลูกข้าวนาปรังของเกษตรกร หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่า ต้นข้าวและรวงข้าวที่กำลังได้อายุเก็บเกี่ยว พื้นที่ประมาณ 160 ไร่ จมอยู่ใต้น้ำที่ท่วมขังสูง 50-60 เซนติเมตร ทำให้ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก และเกิดความเสียหาย เนื่องจากไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวได้ จึงร้องขอให้ทางเทศบาลตำบลบัวบาน รีบเร่งวิธีการดำเนินแก้ไขให้ด้วย โดยชาวบ้านระบุว่าเป็นปัญหาที่สะสมมานานกว่า 2 ปี หลังจากที่มีผู้รับเหมาเข้ามาทำการขุดลอกบึงบัวบาน โดยขุดดินที่เป็นโคลนตมขึ้นมาบนถนนรอบบึงทำให้บางช่วงนั้นปิดทางเดินของน้ำเป็นสาเหตุให้เกิดภาวะน้ำขังข้าวนาปีและข้าวนาปรัง ซึ่งได้รับผลกระทบดังกล่าว นายสายลมภูชาบุตร อายุ 59 ปี อยู่บ้านเลขที่ 97 ชาวบ้านบ้านเหล่า หมู่บ้านที่ 5 บ้านบัวบาน ตำบลยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์หนึ่งในผู้เดือดร้อนกล่าวว่า ตนมีพื้นที่นา 7 ไร่ ทำทั้งนาปีและนาปรัง ประสบปัญหาน้ำท่วมขังมาติดต่อกัน 2 ปีแล้ว แต่ก็พอที่จะใช้เครื่องสูบน้ำลดระดับน้ำได้ลงบ้าง แต่ในส่วนของข้าวนาปรัง ปีนี้น้ำท่วมขังระดับลึกกว่าปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะขณะนี้รวงข้าวนาปรังกำลังเหลืองแก่ อีกไม่กี่วันก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว แต่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังสูงประมาณ 50-60 เซนติเมตร รถเกี่ยวข้าวไม่สามารถลงเกี่ยวได้แน่นอน นายสายลมยังกล่าวอีกว่า เมื่อประสบปัญหาน้ำท่วมขังนาปรังดังกล่าว ซึ่งก็มีที่นาของตนและเพื่อนบ้านชาวนาในหมู่เดียวกันอีกจำนวน 50 ครัวเรือน พื้นที่ประมาณ 160 ไร่ ต่างก็ได้รับความเดือดร้อน เพราะรวงข้าวกำลังแก่จัด หากเก็บเกี่ยวไม่ทัน ก็จะเกิดความเสียหาย รวงหัก ไม่ได้ข้าวกรอบ และร่วงหล่น จะจ้างแรงงานเก็บเกี่ยวก็จะสิ้นเปลืองค่าแรงงานมาก เพราะการลงลุยน้ำเกี่ยวข้าวนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากและเกิดความล่าช้าใช้เวลาหลายวันและที่สำคัญราคาข้าวเปลือกตกต่ำกิโลกรัมละ6 บาทขาดทุนแน่นอน จึงอยากจะร้องเรียนทางคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบัวบาน รีบเร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมข้าวนาปรังในเร็ววันนี้ด้วย โดยให้นำรถแบ็คโฮมาขุดเปิดทางน้ำเพื่อให้น้ำนี้จะได้ไหลไปตามรางน้ำธรรมชาติและระดับน้ำก็จะลดลงจากแปลงนาก็จะสามารถนำรถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวได้ ด้านนายสมยศยนต์ชัยที่ปรึกษานายกเทศมนตรีบัวบานกล่าวว่าปัญหาข้าวนาถูกน้ำท่วมดังกล่าวเป็นน้ำที่เกิดจากน้ำฝนสะสมบางส่วนก็เป็นน้ำป่าไหลหลากมาจากร่องน้ำตามธรรมชาติแต่ไม่สามารถระบายลงสู่พื้นดินด้านล่างได้จากการสอบถามชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบทราบว่า ประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นก่อนที่ผู้บริหารชุดของตนจะเข้ามาทำหน้าที่ เคยมีหน่วยงานของทางราชการว่าจ้างผู้รับเหมาเข้ามาพัฒนาบึงบัวบานหนองน้ำสาธารณะของตำบลบัวบานโดยการทำขุดลอกภายใต้บริเวณบึงและนำโคลนตมมาพักไว้เพื่อทำถนนรอบบึงบัวบาน จากการตรวจสอบพบว่าในบางช่วงโคลนตมนั้นก็ได้ไหลมาปิดทางเดินของน้ำซึ่งเป็นร่องน้ำเดิมขณะที่บางส่วนตื้นเขินเกิดการอุดตันและปิดทางเดินของน้ำน้ำจึงไม่มีการระบายลงสู่บริเวณด้านล่างตามทางเดินน้ำธรรมชาติ นายสมยศยังกล่าวว่าหลังจากที่ได้รับทราบปัญหาและสำรวจพื้นที่ขั้นตอนต่อไปก็จะได้มอบหมายให้เจ้าที่กองช่างมาทำการสำรวจทั้งในส่วนของการตรวจสอบแนวเขตและทิศทางเดินน้ำให้ชัดเจน ซึ่งคาดว่าจะใช้ระยะเวลาอีกสักระยะก่อนที่จะนำรถแบ็คโฮเข้ามาขุดลอกและเปิดทางน้ำเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาที่เบ็ดเสร็จและแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนไม่เกิดภาวะน้ำท่วมขังบรรเทาความเดือดร้อนและป้องกันไม่ให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนซ้ำซากอีกครับ
หน้าแล้งครับ
หน้าแล้ง
ครับ
น้ำคือท่วมครับ
มันบ่มีทางน้ำครับ
ท่วมมากี่ปีแล้วครับ
เป็น20 ปีแล้วครับ
ปัญหาซ้ำซาก
ครับผมซ้ำซาก
น้ำมาไสครับเนี่ย
น้ำครับ เอาน้ำคลองมานั่นนี่แหละครับ ก็ลงมาห่มกันอยู่นี่ มันมีหม่องออก มันมีหม่องร่องระบาย
แต่ก่อน ทางออกน้ำทางใดครับ
ที่ตรงนี้แหละครับตรง ขอบบึงนี่แหละนี่ครับตรงป่านี่
เป็นทางน้ำป่าธรรมชาติเนาะ
ครับ ก็มีท่อเราเสมอนี่แหละนี่มีท่อแต่ว่า มันมาตื้นอยู่นี่นี่ เขตนี่ ครับเขตนี่
เหตุเกิดจากอันใด
เหตุเกิดจาก เขาเจ้าขุดลอกบึงเอามาถม ทางน้ำ บ่มีหรอกครับมีแต่ถ่ารอ น้ำบกก็สิได้เกี่ยว <laughs> รถ ครับ
ทุกปีเขาแก้ปัญหาจั่งใด
ทุกปีก็จ้างคนเกี่ยว ลำบากเกี่ยวใส่ซ้ำมันสมปูน
อยากให้เพิ่นแก้ไขหน่อยครับ
ใหญ่เพิ่นคนลอกน้ำ
มาดูข้าว มาดูที่นา สิ่งที่มา หน้าที่จริงก็คือพี่น้องได้แจ้งความเดือดร้อน ว่า ไอ้ปลูกข้าวทำนาข้าว ทางการเกษตร ทีนี้ ข้าวก็ปลูกไปแล้วแต่เกี่ยวมันไม่ได้แต่ลงไปไม่ได้มันคาน้ำมันเกิดท่วมขังมันขังยังไงก็มันน้ำฝนเรานี่แหละน้ำคลองเนี่ย เกิดจากที่ทาง ส่วนราชการมาขุดลอกหนองบึงบัวบาน ขุดแล้วเนี่ยไม่มีการกำหนด เอาดินไปทิ้งเอาดินไปถม มาถมเอาร่องน้ำที่พี่น้องเคยใช้ ระบายน้ำออกจากนาข้าว เนี่ยคือปัญหาพี่น้องประชาชนได้รับ ทำนาข้าวแล้วจะเกี่ยวข้าวก็ไม่ได้ ทำไงจะซื้อเรือมาเรือนึงก็โอ้โหแพงมาก เนี่ย ทีนี้ทางเทศบาลเรา ก็ได้รับหนังสือ อันนี้ก็มาดู ตามหนังสือแจ้งไปพอมาดูแล้วแนวทางแก้ไขก็คือหาช่องทาง ระบายน้ำ ออกทางเทศบาลเราก็จะให้ช่างมา จับระดับส่องกล้อง ว่าน้ำนี่มันจะไหลขึ้น ได้ไหม แนวทางแก้ไขรู้แล้วละว่าเราต้องนำแมคโครมาขุด แต่ที่เราจะขุดไปแนวทางไหนทางน้ำจะระบายออกจากที่นาพี่น้องได้นะ จะต้องให้ช่างมาสำรวจ หาแนวทางออก
News24 สถานีประชาชน สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน